ในคนที่เป็นโรคเก๊าท์นะคะ การลดปริมาณอาหารมีปริมาณกรดยูริกสูง แต่ก็ยังมีอาหารอีกสองอย่าง ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อน เป็นอาหารที่จะคิดว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็อาจจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายสร้างกรดยูริกออกมามาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ ในคนไข้ที่มีอาการปวดตามข้อเล็กๆ เช่น ข้อนิ้วโป้งเท้า ข้อเท้า ข้อเข่า มีอาการบวม แดง ร้อน ร่วมด้วย และเมื่อได้รับการตรวจเลือด ก็อาจจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเก๊าท์ หลายๆท่านน่าจะพอทราบว่าอาหารประเภทไหนบ้างในคนไข้โรคเก๊าท์ที่ควรหลีกเลี่ยง แต่จริงๆแล้วก็มีอีกสองอย่างที่คนไข้ส่วนใหญ่มักจะไม่ทราบว่าจะต้องหลีกเลี่ยงด้วย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ในคนที่เป็นโรคเก๊าท์นะคะ มักจะมีอาการปวดตามข้อเล็กๆ เช่น ข้อนิ้วโป้งเท้า หรือบางคนก็อาจจะมีปวดที่ข้อเท้า แล้วถ้าปล่อยไปนานๆนะคะ ก็จะมีโทไฟนะคะ ไปเกาะอยู่ตามข้อนะคะ นั่นก็คือกรดยูริกนั่นเองค่ะ เกิดการตกตะกอนแล้วก็ไปสะสมอยู่ที่ข้อ จนบางครั้งก็อาจจะรุนแรงถึงขนาดว่าก้อนนั้นแตก แล้วก็ทำให้เกิดภาวะติดเชื้อตามมาได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการวินิจฉัยโรคเก๊าท์นะคะ ก็วินิจฉัยได้ไม่ยากนะคะ ดูตามอาการที่แสดงก็คือมีการอักเสบของข้อ ปวดบวมแดงร้อน ร่วมกับการตรวจเลือดนะคะ ก็จะพบว่ามีกรดยูริกในเลือดสูงค่ะสำหรับการรักษาก็จะมีการให้ยาลดการอักเสบ รวมไปถึงการให้ยาลดกรดยูริก หรือเพิ่มการขับออกของกรดยูริกนะคะ ร่วมกับการลดปริมาณอาหารที่มีปริมาณกรดยูริกสูงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนไข้จะทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าห้ามกินอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้ามกินสัตว์ปีก ห้ามกินผักที่เป็นยอดๆนะคะ หรือห้ามกินหน่อไม้ รวมไปถึงพวกเครื่องในสัตว์ต่างๆ แล้วก็เครื่องดื่มพวกที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เช่นเหล้าเบียร์ ซึ่งตรงนี้คนไข้ส่วนใหญ่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าสังเกตตัวเองว่าไปทานอาหารเหล่านี้แล้วทำให้เก๊าท์กำเริบนะคะ แต่ก็ยังมีอาหารอีกสองอย่าง เวลาที่อธิบายคนไข้ไปแล้ว ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งก็ได้แก่ปลานะคะ จริงๆแล้วปลาทุกชนิดก็จะมีปริมาณกรดยูริกของมันอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเนื้อเป็นอาหารลักษณะที่เป็นโปรตีน แต่ก็จะมีปลาบางอย่างที่มีปริมาณกรดยูริกค่อนข้างสูง นั่นก็คือปลาดุกค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในพวกปลากระป๋องที่ทำมาจากปลาซาดีนด้วยนะคะ สำหรับอาหารประเภทที่สองก็คืออาหารที่มี ปริมาณน้ำตาลฟรุกโตสสูงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วตามธรรมชาติ น้ำตาลฟรุกโตสมักจะอยู่ในผลไม้ค่ะ สำหรับผลไม้ที่มีปริมาณฟรุกโตสสูง ยกตัวอย่างเช่น มะม่วงสุก ลองกอง มะขามหวาน รวมไปถึงทุเรียนด้วยนะคะ ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีรสค่อนข้างหวานจัดค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีการสังเคราะห์น้ำตาลฟรุกโตสขึ้นมา แล้วเติมลงไปในเครื่องดื่มต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่ทำเป็นขวดๆที่วางขายอยู่ตามร้านทั่วๆไปอะค่ะ รวมไปถึงการดื่มน้ำผลไม้เป็นกล่องๆพวกนี้นะคะ ถ้าดื่มในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะก็อาจจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายสร้างกรดยูริกออกมามาก แล้วก็ทำให้เกิดการตกตะกอนที่ข้อ แล้วก็ทำให้เกิดอาการเก๊าท์กำเริบได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ อาหารสองอย่างที่กล่าวไปจะเป็นอาหารส่วนใหญ่ที่คนไข้มักจะไม่ทราบ แล้วก็มักจะยังทานอยู่ เพราะว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะคิดว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ถ้าทานในปริมาณที่น้อยหรือทานแต่พอดีก็ไม่เป็นไรนะคะ เน้นทานอาหารที่หลากหลาย แต่ในบางคนก็อาจจะอยากดูแลสุขภาพมาทานพวกปลาพวกผลไม้ แต่ถ้าเป็นปลาหรือผลไม้ที่เป็นข้อห้ามของคนโรคเก๊าท์ก็อาจจะทำให้อาการเก๊าท์กำเริบได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าใครลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วได้ผลเป็นอย่างไร หรือมีคำถามสงสัยเรื่องอะไร อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ แอท บัณฑิตคลินิก แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ